ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 21 พฤษภาคม 68 ลาวพัฒนาออก 778 789 พี่น้องมีแต่7กับ8กับ9ครับเลขล่างก็ออก87เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามกันได้เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้อง7กับ8มานำกันเลยพี่น้องเอ้ย87 78นะครับส่วนตัววินเนี่ย012นี่บ่มานะพี่น้องเนาะ ครับเลขมานำกัน เอาวันนี้ก็ มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายพี่น้อง ครับ เขียนนะพี่น้องเนาะ ครับก็จะเป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่ 23ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด จะมาแตะแปดตะเก่าอยู่บ่พี่น้อง ช่วงนี้มาดูเนาะพี่น้องเนาะ8 7 8 9ครับบัดนี้ชุดวินเพิ่นเด้อพี่น้อง7 8 9 1 2 3นะครับ วิน ครับอันนี้จับคู่ได้พี่น้องเนอะ8 8 1 8 2 8 3 9นะพี่น้อง 9 1 9 2 9 3นะครับ ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง มันเน้นให้82 83 92 93นะครับ ครับบัดนี้ส่วนตัวกันหลักเจ็ดได้อพี่น้อง กัน 72 73นะครับ ครับแต่ว่าเลขวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ มักเป่า นะครับ แต่ว่าหลายๆอาจารย์มาส่วนมากก็บ่ให้เป่านะครับ ครับวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 พี่น้องชุดเต็มชุดวิ่งเพิ่นก็7 8 9 1 2 3นะพี่น้องเนาะ เอาเต็มเต็ม 8 1 8 2 8 3 9 1 9 2 9 3 กัน 7 2 7 3ครับเน้นก็ตามนี้แหละพี่น้อง เอามักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง FC จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ คือสิบ่มานำกันอีกที่เนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม